โรคในช่องปากที่สำคัญในเด็กวัยเรียน สุขภาพในช่องปากไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็สำคัญเสมอ ดังนั้นควรจะปลูกฝังให้เด็กในวัยเรียน รักษาสุขภาพช่องปากอย่างถูกวิธี และเรียนรู้วิธีป้องกันไม่ให้เกิดโรคในช่องปาก ซึ่งโรคในช่องปากที่พบได้บ่อยในเด็กวัยเรียน คือ โรคฟันผุ และโรคเหงือกอักเสบ โรคของฟันที่พบได้บ่อยที่สุดในช่องปาก คือ โรคฟันผุ โรคฟันผุเกิดจากการสูญเสียแร่ธาตุของฟันภายใต้สภาพความเป็นกรด โดยกรดนี้สร้างจากแบคทีเรียที่เกาะอยู่บนผิวฟันในลักษณะคราบจุลินทรีย์ เมื่อแบคทีเรียเหล่านี้ได้รับอาหารจากพวกน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตที่เราบริโภคเข้าไป ก็จะย่อยกลายเป็นกรดทำให้ฟันเกิดการสูญเสียแร่ธาตุและกลายเป็นฟันผุในที่สุด โดยปกติแล้วในช่องปากจะมีการแลกเปลี่ยนแร่ธาตุในชั้นเคลือบฟันเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่าการสะสมและการทำลายจะอยู่ในระดับสมดุล กรดที่แบคทีเรียสร้างจะทำให้เกิดภาวะสมดุลนี้เสียไป หากยิ่งบริโภคน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตถี่ๆก็จะเกิดการเสียสมดุลและมีการสูญเสียแร่ธาตุอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดฟันผุลุกลามเข้าไปในตัวฟันได้รวดเร็วมากขึ้น รอยโรคฟันผุระยะเริ่มต้นจะเห็นลักษณะเป็นรอยโรคสีขาวขุ่นบริเวณตัวฟัน หรือจะเห็นเป็นจุดน้ำตาลดำตามหลุมร่องลึกของตัวฟัน ในระยะนี้มักจะไม่แสดงอาการใด ระยะนี้ควรแก้ไขโดยลดปัจจัยเสี่ยง เช่น การกินจุบจิบ เพิ่มปัจจัยป้องกันโดยการแปรงฟันให้สะอาดด้วยยาสีฟันฟลูออไรด์ การทาหรือเคลือบฟลูออไรด์เฉพาะที่ และการเคลือบหลุมร่องฟัน เมื่อฟันผุเริ่มลุกลามถึงชั้นเนื้อฟัน มักพบว่าฟันเป็นรูหรือแตกหัก มีเศษอาหารติดได้ ภายในจะมีเนื้อฟันสีน้ำตาลยุ่ยๆ บริเวณซอกฟันที่มองเห็นได้ยาก บางทีก็อาจจะมองเห็นเป็นรอยดำจางๆ ใต้ต่อชั้นเคลือบฟัน เนื่องจากมีการทำลายเนื้อฟันอยู่ด้านใน มักจะพบร่วมกับอาการเสียวฟันระยะเวลาสั้นๆ จากสิ่งกระตุ้น เช่น ความหวาน และความเย็น ระยะนี้รักษาด้วยการอุดฟันโดยทันตบุคลากร แต่ถ้าสูญเสียเนื้อฟันไปมาก อาจต้องทำครอบฟัน สุดท้ายหากมีการลุกลามเข้าสู่โพรงประสาทฟัน มักจะพบอาการเสียวฟันค้างนานๆ อาการปวดฟัน อาการเคี้ยวแล้วเจ็บ มีตุ่มหนองในช่องปาก หรืออาการบวมที่ใบหน้า ระยะนี้ต้องได้รับการรักษารากฟัน ใส่เดือยฟัน ครอบฟัน และการรักษาที่ซับซ้อนอื่นๆ โรคฟันผุหากได้รับการตรวจและแก้ไข หรือได้รับการรักษาแต่เนิ่นๆ จะช่วยป้องกันการเกิดฟันผุลุกลามที่นำไปสู่การรักษาที่ซับซ้อน หรือการสูญเสียฟันได้ ดังนั้นการไปตรวจฟันเป็นประจำอย่างน้อยปีละ1ครั้ง แม้ไม่มีอาการจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ อีกโรคที่พบได้บ่อยในช่องปากเด็กวัยเรียน คือโรคเหงือกอักเสบ เป็นการอักเสบของอวัยวะรอบๆฟัน ได้แก่ เหงือกและกระดูกเบ้าฟัน ซึ่งอวัยวะเหล่านี้ช่วยยึดฟันให้อยู่ในช่องปาก โรคเหงือกอักเสบ เป็นโรคที่เกิดจากแบคทีเรียที่เกาะอยู่บนผิวฟันในลักษณะคราบจุลินทรีย์ตรงตำแหน่งที่ใกล้ขอบเหงือก แบคทีเรียจะสร้างสารที่กระตุ้นการอักเสบของเหงือก ซึ่งหากคราบจุลินทรีย์นี้ไม่ได้รับการกำจัดออกไป โดยการทำความสะอาดช่องปาก นานวันไป คราบนี้ก็จะดูดซับแร่ธาตุในน้ำลายเข้าไป กลายเป็นหินน้ำลาย ซึ่งจะติดแน่นกับผิวฟัน และกำจัดออกเองได้ยาก และหากมีการลุกลามเพิ่มขึ้น อาจจะทำให้เกิดโรคปริทันต์อักเสบ หรือที่ภาษาชาวบ้านเรียกกันว่า โรครำมะนาด เหงือกที่มีสุขภาพดีจะมีสีชมพูซีด อาจมีสีคล้ำได้ในผู้ป่วยบางชาติพันธุ์ เช่น ผู้ที่มีผิวคล้ำ รัดแน่นคอฟัน ไม่มีการบวม ไม่มีเลือดออกเมื่อแปรงฟัน ส่วนเหงือกที่อักเสบ ขอบเหงือกจะมีสีแดงหรือม่วงคล้ำ ลักษณะบวมฉุ ไม่รัดคอฟัน มีเลือดออกได้ง่าย ในโรคเหงือกอักเสบจะยังไม่มีการทำลายของกระดูกเบ้าฟัน หากโรคเหงือกอักเสบในวัยเรียนไม่ได้รับการกำกับดูแลหรือรักษา การอักเสบจะสามารถลุกลามไปสู่การทำลายกระดูกเบ้าฟัน ซึ่งจะเรียกว่าโรคปริทันต์อักเสบ ซึ่งจะพบในช่วงวัยต่อมา คือ วัยรุ่นและวัยทำงาน ทำให้เกิดร่องเหงือกลึก เหงือกร่น อาจปวดฟัน เป็นหนอง เคี้ยวแล้วเจ็บ และฟันโยกในที่สุด ซึ่งเมื่อฟันโยกแล้วก็ยากที่จะกลับมาแน่นและ